สวัสดีครับ ปั๊มลมพูม่ามือสองนะครับ ตัวนี้ สองร้อยหกสิบ ลิตรนะครับ มอเตอร์ ห้าแรง สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ไฟบ้านทั่วไป มอเตอร์ สาม สูบนะครับ มีลูกค้าถามมานะครับ สเปคเท่ากันนะครับ ทำไมราคาต่างกันนะครับ ตัว สองร้อยสอง ตัวนี้นะครับ สองร้อยหกสิบ ลิตรเหมือนกันนะครับ สังเกตดูนะครับ ตัว ตัวด้านนอกนะครับ ตัวสามสูบนี้ผมตั้งอยู่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ตัวด้านหลังนะครับ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ ทำไมราคามันแตกต่างกันนะครับ เรามาดูนะครับ แตกต่างกันที่จำนวนหัวลูกสูบนะครับ ตัวด้านหน้าสามสูบ ด้านหลังสองสูบนะครับ ตัวด้านหลังมอเตอร์จะเป็นมอเตอร์สามแรงนะครับ ตัว ตัวด้านหน้าส่วนตัวด้านหน้านะครับ จะเป็นมอเตอร์ห้าแรงติด magnetic ให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานเหมือนกันทั้งสองตัวนะครับ ลูกค้าสนใจตัวไหน เลือกได้เลยนะครับ สำหรับงานใหญ่ๆยิงทรายนะครับ แนะนำพวกนี้เลยนะครับ สเปคเดียวกันทั้งสองตัวนะครับ พูม่าสองร้อยหกสิบ ลิตร เช็ครั่วเรียบร้อยทุกตัวเลยนะครับ พร้อมรับประกันสินค้านะครับ ท่านไหนสนใจตัวไหน ทักได้เลยนะครับ มี copper สวมเร็วให้เรียบร้อยนะครับ เปิดกล่อง magnetic นะครับ magnetic ใหม่เลยนะครับ มอเตอร์ห้าแรงนะครับ ตัวบังสายพานมีครบนะครับ สวยนะครับ ท่านไหนสนใจทักได้เลยนะครับ พร้อมจัดส่ง หรือว่าลูกค้ามีมอเตอร์อยู่แล้วสนใจตัวไหนนะครับ ทักได้นะครับ ถอดแยกมอเตอร์ออกได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเอามอเตอร์ไปได้ ราคาก็จะถูกลงนะครับ อย่างสวยเลยครับ สนใจทักได้เลยนะครับ สวัสดีครับ